สต็อกเพียบมีของไม่ขาดสาย ตัวกระจายสัญญาณตัวท็อปรุ่นเด็ดที่ขายดีมากๆของ Comebuy นะคะ กับ Aruba Instant On AP ยี่สิบสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับทิวแล้วก็ Comebuy เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ แต่ว่าทิวจะกลับมาพูดถึงตัวกระจายสัญญาณที่ทิวเคยพูดไปแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตัวนี้ซึ่งนั่นก็คือ Aruba Instant On AP ยี่สิบสอง ซึ่งเขาเป็น WiFi หก ซึ่งเป็น Indoor Access Point นะคะ เขาเป็นตัวกระจายสัญญาณตัวท็อปที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าของ Comebuy เลย คือสต็อกเท่าไหร่ก็คือหมดเกลี้ยงตลอด และเราก็ยังสต็อกของเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือเด็ดจริงลูกค้าสั่งเยอะมากเลยนะคะ คิวก็เลยอยากจะนำตัวนี้ค่ะ กลับมาพูดถึงใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไป unbox แล้วก็ยลโฉมน้องกันอีกสักหนึ่งครั้งก่อนละกันนะคะ ว่าภายในกล่องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในกล่องมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาชั้นแรกนะคะ ก็จะเจอกับอุปกรณ์คู่มือการใช้งานค่ะ แล้วก็จะเป็นแผ่นที่ให้เราสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลด Aruba Instant On Application นะคะ เอาไว้สำหรับการ manage การจัดการต่างๆ การบริหารการใช้งานของ เอ พี ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเจอกับตัว Product นะคะ นั่นก็คือ Aruba Instant On AP ยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีสาย power adapter นะคะ แล้วก็ในกล่องก็จะมีพวกอุปกรณ์แบบ not screw นะคะ หรือว่าเพจที่เอาไว้ติดกับผนังติดกับฝ้าค่ะ Aruba Instant On AP ยี่สิบสอง นะคะ เป็น WiFi หก Indoor Access Point นะคะ ตัว Product นะคะ ด้านหน้าก็จะมีไฟแสดงสถานะการใช้งานนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีพอร์ต Uplink Gigabit Ethernet นะคะ เป็น พี โอ อี แปดศูนย์สองจุดสาม เอ เอฟ อยู่ด้านหลังค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อ power adapter นะคะ ตัวนี้นะคะมีขนาดที่กำลังพอเหมาะนะคะ ก็คือมีประมาณมือแบบถือได้กำลังดีนะคะ เพราะว่าน้ำหนักตัวนี้เนี่ยเพียงแค่ ห้าร้อย กรัมเท่านั้นเองค่ะ Aruba Instant On AP ยี่สิบสอง นะคะ เป็น Indoor Access Point WiFi หก ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Megabit per second บนความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ หนึ่งจุดสอง Gigabit per second บนความถี่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กนะคะ ไปจนถึงระดับปานกลางนะคะ ก็คือเหมาะกับบริเวณที่มีผู้ใช้งานที่ไม่หนาแน่นมากนักนะคะ แล้วก็บริหารจัดการได้ง่ายมากเลยนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ Aruba Instant On หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามคู่มือการใช้งานอันเมื่อกี้ที่ทิวให้ไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์โดยรองรับทั้ง iOS Android นะคะ แล้วก็บริหารผ่านเว็บ ยู ไอ แถมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถสั่งจอง AP ยี่สิบสอง เนี่ยกับทาง Comebuy ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ยังสต็อกเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยขายดีมากจริงๆนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สั่งซื้อสั่งจองกับทาง Comebuy ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดู สินค้าตัวอื่นๆนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท comebuy ดอท co ดอท ที เอช นะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูเลือกซื้อกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทิวและ Comebuy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมรอติดตามคลิปอื่นๆ และข่าวสารอื่นๆของ Comebuy ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ